มาพี่น้องมา มาเข้า EP ที่ 2 พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน เฮาสิพาไปย่างเอเชียทีคพี่น้อง ตอนนี้ก็ลงเรือมาแล้ว เรือเพิ่นก็จอด คนกำลังลงเนาะ มาขึ้นไปฮอดมันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ความสวยงามสิขนาดใด มาเบิ่งนำกัน ข้าพเจ้าก็บ่ได้มาหลายปีแล้วพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งก็ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้อง ช่อง YouTube เข็มแก้วพิมพาพี่น้อง ฝากกดติดตามนำแหน่เนาะ เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปพี่น้อง ว่าไปหม่องใดว่าก็สิถ่ายให้เบิ่งหม่องหั้นพี่น้อง หม่องท่องเที่ยวในประเทศไทยเนาะ หม่องนี้ก็ถือว่าสุดๆ แล้วล่ะในแถบข้าพเจ้าอยู่เนาะพี่น้อง นี่คือเอเชียทีคพี่น้อง โอ้ งามหลาย มาเบิ่งคนหลายหลายพี่น้อง คนเพิ่นมาท่องเที่ยวเนาะ อันนี้มันเป็นซานแบบซานหน้าริมแม่น้ำเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปทางในๆ มันก็สิเป็นร้านอาหารนี่ มาเบิ่งนำกัน โอ้ สวยงามแฮงพี่น้อง เบิ่งทางหลังข้าพเจ้าก็เสาชิงช้า แล้วก็เขียนป้ายเอเชียทีคเนาะพี่น้อง ผู้ใดมาแถวนี้ก็อย่าพลาดพี่น้องมานี่ ถัดมาตอนนี้ก็ย่างเข้ามาในโกดัง โกดังนี่น่าสิเป็นโกดังที่ 8 เด้อพี่น้องเด้อ คนหลายคือเก่าพี่น้อง เข้ามาทางในก็ได้ บ่แม่นว่าหลายแต่ทางนอกเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิมาเที่ยวก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิย่างไปหลายหม่องหลายบ่อนมื้อนี้ จักเวลาสิพอจักบ่ดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเวลาพักเนาะ มาเบิ่งนำกัน เครื่องเสื้อผ้าหน้าแพรอิหยังก็ได้พี่น้อง มาเลาะซอปเลาะหยังก็ได้ เพราะว่ามันก็คือกันกับห้างนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นแค่ชั้นเดียวนะ นำดินเนาะ มันเป็นหม่องท่องเที่ยวพี่น้อง มีรูปปั้นอยู่ทุกหม่องเด้อพี่น้องเด้อ เอเชียทีค มันเป็นประวัติของเอเชียทีคเด้อมั้งพี่น้อง ข้าพเจ้าก็บ่ฮู้เนาะ คือสิมีความหมาย เพราะว่าเขาตั้งไว้อยู่คู่หม่องเนาะ นี่คือร้านอาหารพี่น้อง แต่ละร้านก็คือสิเป็นตาแซ่บของเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง เพิ่นตั้งร้านอาหารได้หลาย โผล่ออกมาก็พ้อหอนาฬิกาพี่น้อง บ่แม่นอยู่ต่างประเทศเนาะ อันนี้คือกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นต่างประเทศเด้ EP ที่ 2 วงเวียนน้ำพุมั้ง จักเพิ่นตั้งว่าวงเวียนอิหยังดอกพี่น้อง แต่ข้าพเจ้าเอิ้นวงเวียนน้ำพุเนาะ ทางหลัง ยังอีกหลายคลิปที่บ่ทันได้ลงให้เบิ่งพี่น้อง กดติดตามไปเด้อ ไปต่อ EP หน้าพี่น้อง สวัสดีครับ